สปป.ลาวยังทวงคืนพระแก้วมรกตไม่หยุด ล่าสุดมีการโพสต์เพื่อเรียกกระแสสังคมในสปป.ลาว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องประเด็นเรื่องพระแก้วมรกตเนี่ยก็คือยังเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับในกลุ่มคนลาวจำนวนมากนะครับที่ไปคอมเมนต์อ่าเพราะว่ามีล่าสุดนะครับมีเพจเพจหนึ่งชื่อเพจว่าทรโขงนะครับเป็นเพจที่มีผู้ติดตามอ่าหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับถือว่าเป็นเพจใหญ่เพจดังในสปป.ลาวนะครับเขามีการโพสต์นะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับโพสต์เป็นภาษาลาวนะครับอันนี้คือเนื้อหาโพสต์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับเขาโพสต์บอกว่าปัจจุบันหลายประเทศมีกระแสส่งคืนบูฮานวัตถุกลับคืนแก่ประเทศที่เป็นเจ้าของเป็นที่น่าดีใจนำแท้ๆนะครับอันนี้นี่คือเพจทรโขงมีผู้ติดตามหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งล้านสี่แสนคนประมาณว่าคือมีกระแสเรื่องการส่งคืนวัตถุโบราณกลับสู่ประเทศบ้านเกิดนะครับถ้าส่งกลับให้ประเทศลาวก็น่าจะเป็นที่น่ายินดีนะครับถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าแซะนะครับแซะทำไมผมผมถึงพูดบอกว่าแซะนะครับเพราะว่าหลังจากที่โพสต์นี้นะครับโพสต์ลงไปนะครับไปอ่านดูในภาษาลาวนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นข้อความคอมเมนต์นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดถึงเรื่องพระแก้วมรกตนะครับอ่าไปอ่านดูคอมเมนต์นะครับว่าเขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างนะครับอาจจะจะอ่านเป็นภาษาไทยให้และพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นคนลาวก็อ่านเอาเองนะครับไปดูในเพจนี้ได้นะครับอ่าเขาบอกว่าหนึ่งคอมเมนต์แรกถ้าบางประเทศมีที่มีของเก่าลาวลาวลาวเราเนี่ยลาวเฮาส่งคืนประเทศคงจะดีนะครับทีนี้คอมเมนต์ที่สองนะครับเขาบอกว่าจะอยู่บ้านใด กะยาอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เอาปากท้องประชาชนให้มันอยู่รอดก็พอ แล้วลาวไทยก็พี่น้องกัน อย่าไปหาเรื่องกัน เลยอยู่แบบเป็นมิตรกันดีกว่าดีกว่า ถ้า ถ้าเพิ่นอยากมาเองกะมาละอยู่เพิ่นกะเบิงแยงฮักษาอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างเป็นกลางนะครับ อะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิดนะครับ ลาวไทยคือพี่น้องกันนะครับ อดีตก็คืออดีต อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่โอเคหน่อยกลางๆหน่อยนะฮะ จากนั้นมานะครับ อ่ะก็จะมีคอมเมนต์อื่นๆที่ค่อนข้างจะรุนแรงไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวอ่านให้นะครับ อันนี้คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าสิ่งใดที่เคยปล้นเอาแต่ก่อนก็ควรส่งได้ เพราะบ่แม่นประชาชนลาวมอบให้ และตอนนี้ลาวเป็นเอกราชแล้วนะครับ อันนี้คือหมายถึงพระแก้วมรกตนะครับ ก็ควรที่จะส่งคืน เพราะว่าประชาชนลาวไม่ได้มอบให้นะครับ ก็คือมาขโมยไปนะครับ แต่ได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ อันนี้เขาเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ พระแก้วมรกตคือบ่เห็นส่งคืนตามกระแสนะครับ แล้วก็มีคนไทยมาคอมเมนต์ตอบโต้นะครับว่าไม่ใช่ของลาวนะครับ เป็นของไทยตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะไปอยู่ลาวนะฮะแล้วมีคอมเมนต์มาตอบโต้บอกว่าอย่าเพ้อฝันอ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนลาวที่ไม่เห็นด้วยนะครับอ่าส่งพระแก้วมรกตคืนมาให้ลาว พระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐอีกคนหนึ่งมาคอมเมนต์มีรูปหัวใจพร้อมนะครับ ถ้าส่งแผ่นดินที่ถูกยึดไปในสมัยก่อนคืนยิ่งจะเป็นการดีนะครับ แผ่นดินที่ที่ถูกยึดไปก็คืออีสานนะครับ อันนี้คือก็อย่างที่ผมอ่านให้ฟังนะครับว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยคือถ้าจะบอกว่าคอมเมนต์นี้ไม่แซะประเทศไทยนะ หรือว่าคอมเมนต์นี้ไม่โพสต์ถึงประเทศไทยหรือแซะประเทศไทยนะ ไม่มีคอมเมนต์แบบนี้มาหรอกครับ อันนี้นี่คืออ่านเฉพาะบางส่วน ให้พี่น้องดูนะครับว่าเจตนาของเพจนี้ที่โพสต์ลงเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อจะเรียกกระแสให้คนเนี่ยอ่ามาพูดถึงเรื่องพระแก้วมรกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในสปป.ลาวในสมัยก่อนนะฮะเป็นหนักขนาดนี้คิดดูนะครับว่าไม่ใช่ว่าฝั่งไทยพยายามแซะนะครับอ่าแล้วก็มีอ่าคนไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับอ่ามาตอบกลับมาไม่จำเป็นต้องเอาคืนนะ เพราะว่าอยู่ประเทศไทยดีแล้ว ถ้าอยู่ประเทศลาวรักษาไว้ไม่ได้หรอกนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นข้อความตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแม้กระทั่งพระ พระในลาวยังมาคอมเมนต์เลยนี่ครับ เห็นไหมพระในลาว อ่า ไซยเดชนะครับ อ่า วงโสภา ชื่อ เฟซบุ๊ก นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเบลอชื่อนะครับ คือคอมเมนต์ยังไงผมเอามานำเสนอเลย ผมจะไม่เบลอให้นะครับ ผมขี้เกียจนะครับ อ่า พระท่านนี้ก็บอกว่าถ้าบางประเทศที่มีของเก่า อ่า ส่งคืนประเทศลาวคงจะดีนะครับ แอดมินเพจนี้ลาวแดงคอมมิวนิสต์บอกหมูนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับทุกคน อยากได้พระแก้วคืน ก็ได้แต่เรียกร้องนะครับ เรียกร้องอย่างนั้น เรียกร้องอย่างนี้นะครับ อ่า คอมเมนต์กันเมามันนะครับ ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังเป็นของสปป.ลาวอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียกกระแส อ่า ผมถามได้ว่าจะเอาพระแก้วไปทำอะไร จะเอาไปขายให้เวียดนาม หรือว่าไปขายให้ประเทศจีนนะครับ ทุกวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของที่มี อ่า ค่าในสปป.ลาวนี่ พอจะเหลืออยู่บ้างไหมนะครับ อันนี้คือถามตรงๆนะว่าเพราะว่าคือกระแสเรื่อง เรื่องจำนำเนี่ย เรื่องเป็นหนี้จีน เป็นหนี้เวียดนาม เป็นหนี้ไทยเนี่ย ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของที่มีค่า ผมว่ารัฐบาลลาวเอาไปขายหมดแล้วมั้ง อาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับทุกคนนะฮะ อ่า เรื่องพระแก้วมรกตเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะนักวิชาการ ไม่ว่าจะเรียกกระแสปลุกกับคนรุ่นใหม่ออกมาทวงนั่นนี่ สร้างกระแสตามสื่อสังคมออนไลน์ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ เอาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีก็มานั่งคิดนะครับว่า เรื่องปัญหาดราม่านั่นนี่นะครับ มองไปอีกมุมหนึ่งนะ เหมือนฝั่งสปป.ลาวเนี่ย ฝั่งคอมมิวนิสต์ลาวเป็นคนปลุกกระแส ต้องการจะดราม่า ต้องการจะจุดตรงนั้นจุดตรงนี้ เพื่อให้เกิดความคิด เวลานี้คนไทยก็ไปตอบกลับนั่นนี่ก็ลุกฮือขึ้นมาอีกนะครับ อ่า แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐนี่ ส่วนมากนี่ผมไปดูนะ คนที่กล้าคอมเมนต์แบบแรงๆนะ ส่วนมากมีตั้งแต่เจ้าหน้าที่รัฐในลาว ไปดูโปรไฟล์แล้วไปดูคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนในเพจนี้ แล้วก็ไปเลื่อนดูคอมเมนต์ยาวๆ เขียนยาวๆนะ นั่นแหละ อ่า ไปดูโปรไฟล์เลย เป็นตำรวจบ้าง เป็นทหารบ้าง เป็นข้าราชการ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นครู อ่า แล้วก็อ้างตัวเป็นนักวิชาการ ส่วนมากก็จะมาคอมเมนต์ใน ในทำนองนี้กัน เหมือนพยายามที่จะเสี้ยมให้คนลาวรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ตาม นะครับอ่าเรียกพระแก้วเรียกพระสุขพระใสพระเสริมอ่าก็อยากได้กลับคืนสู่ลาวนะฮะแล้วลาวไม่มีกษัตริย์ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังจะประทับอยู่ในลาวอีกเลยครับ ทุกวันนี้ที่ลาวถือศาสนาพุทธในสปปลาวเนี่ยผมยังมองว่าเฟกนะเนี่ย นะครับแต่ในความเป็นจริงคือปกครองในระบอบคอมคอมมิวนิสต์ คือไม่เหมาะสมที่จะถือศาสนาพุทธด้วยซ้ำนะครับเพราะพื้นเพ หรือเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้นำลาวก็ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ตัวเอง ขนาดพระมหากษัตริย์ตัวเองยังเอายังเอาไปฆ่าทิ้งเลยนะครับนับภาษาอะไรกับพระแก้วจะเหลือเหรอครับถ้ากลับไปอยู่ลาวหรือว่าถ้า ทวงเอาไปนั่นนี่นะครับที่ถ้าคิดว่าเป็นของลาวจริงก็คงจะไม่เหลืออยู่ในลาวอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์พี่ความคิดเห็นจะได้กับคอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องสวัสดีครับสบายดี